เราก็แค่ช่วยเหลือต้นไม้ครับไม่ใช่ว่าเราต้องไป อะไรมากมาย แค่รักเขาทำให้เขาเติบโตก็พอใจ ทำให้เขามันมันไปได้ ใครอยู่แบบนี้ไปบ่ได้
อืม สวยเลยป่ะนี่ ขนาดยังไม่เสร็จเลยดูสวยเลยดูโป่งสวย
ทีนี้ต้นไม้ต้นนี้เขาจะไปได้สวยนะครับ
ครับ
ต่อจากนี้ไปก็ จะโอเคขึ้น
เราเอาแต่ฐาน
จะโอเคขึ้นนะครับ
เราเอาแค่ขาให้มันอย่างดี
<laughs>
เขาจะโอเคขึ้นนะครับต้นนี้
มาแล้วครับเจ้าของสวนอู้นมาแล้ว
ต้นนี้จะงามฮะเดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จแล้วก็พ่นยาเข้าไปก็
อ๋อ
โอ้ยพออุ้ยเขาเอ็ดอันนี้อันนี้
เขาจะงาม
ถ้าเอ็ดแล้วต้นมันเป็นแอ่ง
ทีนี้ต้นนี้ก็จะจะจะออกไปสวยๆนะ
อ๋อ
พี่พงษ์
อืม
ครับ
อย่างนี้เขาไม่อะไรแย่งเขาแล้วไอ้สิ่งไร้สาระเดียวที่มาแย่งนี่เขาจบ
เนี่ยพ่นพ่นเสียของตาเนี่ยมันมันเฮ็ด
แต่ก็
อืม
เฮ็ดต้นเป็นแอ่ง
ดินดี
อ๋อ
ดินดีจะตายไป
มันปลูกครั้งแรกครับผมบูฮู้เลยนี่
เอาแค่เอาแค่พอเลี้ยงดูกันไปก่อนเด้อ
อันนี้ทดลองครั้งแรกทดลองเล่น
อย่าไปเอาหลายประมาณนี้ก่อนนี่
อืม
ดาบครับเดี๋ยวต่อไปตรงนี้มันก็จะ
มันที่พ่อถึงแล้ว
มันจุ่มกันอยู่เอ็นอย่างนี้
มันจะออกเป็นพุ่มแล้ว
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้ามันมองให้
กิ่งนี้ไปนี่กิ่งนี้มานี่กิ่งนี้มานี่กิ่งนี้มานี่กิ่งนี้ไปนี่กิ่งนี้มานี่ ทีนี้ข้างบนจะสวยฮะข้างล่างนี่ก็เอาประมาณนี้
ครับ
แต่มัน
ก่อนไว้เลี้ยงดูเขาก่อน
มันเยอะแล้วมันสิได้มันจะได้ดอก
นะ มา
ข้าวโพดตัวนี้
เห็นยังเนี่ยพี่พงษ์เริ่มมีทรงสวยยัง
เออเออ
นี่ครับ
อ่านี่เริ่มเริ่มกลมแล้วป่ะนี่ไอ้กิ่งโพเนี่ยกิ่งโพเนี่ยมันซับซ้อนเงี้ยมันใกล้ต่อไปก็ต้องแต่งออกอีกนะเนี่ยต้องออกอีกนะครับไม่ไม่ใช่ว่าอยู่แค่นี้
สวยแล้ว
กิ่งเนี่ยต่อไปก็ต้องเอาออกแต่เอาไว้ก่อน มัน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 ทรงมันยังไม่สวยเท่าไหร่ เนี่ยทุเรียนมันขาดการแต่งมันมันขาดการแต่งมันก็ขาดการ
อืม
ไปบ่ได้
โต มันไปบ่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันแย่งกันอย่างเงี้ยซ้อนอย่างเงี้ยเห็นไหมเจ็บ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ ปัง ออกไปซะ
ใจนี่อยากค่อยอยากเอาอันนี้เป็นยอดเลยนี่
ปังออกไปซะ
อยากเอาเป็นต้นไม้ไปเลยนี่ อันนี้ตัดเอาแค่นี้ไว้ดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดก่อน เนี่ยอันนี้เป็นว่าตัดแค่นี้
โอ้ตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอยอดออกมาใหม่ก็จะจะเลี้ยงได้
อ๋อ
อย่าไปอย่าไปคิดว่าเอาเอาล่างเลยเดี๋ยวมันนั่น
ในต้น
ข้างล่างมันยังไม่สวย
ต้นที่ผมทำลายที่มันแต่
อันนี้อันนี้โครงสร้างเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาแตกตรงนี้มาใหม่นะ เราก็หาตัดนี่มองนี่นี่นี่ตัดนี่เลยนี่ เอาอันนี้เป็นยอดเห็นว่าจิ๊บ ใจเย็นเดี๋ยวนะ
อันนี้ทิมซะอันนี้ไว้
นี่ทาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งนี่มันชนขึ้นบนอันนี้มันลงล่างอย่างงี้อันนี้เริ่มไปใช่ป่ะอันนี้เริ่มตาย
อันนี้เสียนี่
นี่ออกซะ
กิ่งนี้เสีย
ฮัลโหล นี่ออกนะนี่เรียกไปไปสักที ไปไปได้อย่างงี้ กิ่งไหนเสีย
กิ่งนี้ไม่ค่อยสวย
แต่แต่นี่มาป่ะนะ
ไม่มา
ฮะ อีนี่มาไหม
ไม่ไฟ กลัวจะไม่มาเพี้ยไฟจริง
ก็ยาพ่นเลยครับ อันนี้ไปนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยดีเองนี่อันนี้ออกไป ต้องไปดู นี่เอาเอาที่มันที่
ล่างสุดเลย
เอาที่มันนั่นก่อน
ทิ้งไปเลยเออ
อันนี้ดูก่อนดูสองยอดนี่ไหนสวย อันนี้สวยไหมที่เจ้าจับจับสวยไหม
สวยสวยสวยไม่ออก ไม่ออก
นี่ออกเนี่ย อันนี้ไปได้ละ <laughs> มันไปไม่ได้หรอกจบเนี่ยนะทรงสวยแล้วไหม
ครับอืม
เอาออกแค่นี้มันก็เป็นทรงสวยแล้วทุเรียนอ่ะ
ก็ต้องไปเสียดายมันกิ่งมันสิใหญ่
มันก็ไม่จะได้มัน
นี่ก็ไม่ใช่นี่
อย่าไปเสียดายเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขายิ่งเสียดายเขาเท่าไหร่เราก็ยิ่งเนี่ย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 
ไปไม่ได้เนี่ยมารีแท่งมาแล้วนี่
ยอดเห็นไหม นี่เนี่ยเดี๋ยวยอดเห็นไหมเนี่ยอันนี้อันนี้สวยไหมเนี่ยจิ๊บเนี่ย
อันนี้สวยกว่า
โอ้ย
อันนี้มันไม่ไปไปแข็งแรงเลยเห็นปะเนี่ยตั้งแต่นี่เลย
นี่เนี่ยเนี่ยกิ่งเนี่ยมันเริ่มเป็นยอดไหม
เออได้
ได้ไหม
ได้ได้
นี่ เอานี่ไว้ นี่ เห็นยัง เดี๋ยวอินไฟกันยังไง นี่ต้องออกอันนึงแล้วเนี่ย อันไหนออกเลย
อืม ไม่ไม่ออกดีกว่าไหม
ฮะ อันนี้สวยกว่าเนอะ
เออ
นี่ออก
นี่ออก
อันนี้สวยละ เดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นยอดครับเนี่ย
อ๋อ
เก็บเล็มนี่ไง
ไม่ได้เดี๋ยวดิไม่ได้ ตรงนี้หนึ่งสองสามตรงนี้เป็นยอดดีกว่ามั้ง
เพราะว่าต้นนี้มันสวยกว่าเนี่ยเนี่ยแผลมันเสียเนี่ยเห็นปะ
ไม่สวย อืม
นี่แผล
ตรงนี้ไม่ได้ไปไม่ได้อันนี้ออก
โอ้โหนี่สุดยอดเลย สวยเลยไปเนี่ย
เอาอันนี้เป็นยอด
เก็บนี่ไง เก็บนี่
อย่าไปอย่าไปตกใจมันอย่าไปเสียดายมัน ไอ้ไอ้ที่เสียดายมันเนี่ยทำให้ไม่ทำให้ไม่ให้มันโตด้วยเรื่องเรื่อง
โอ้ยตามุดขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอ
ทำให้เขาโตไม่ใช่อะไรหรอกครับมันมัน ต้องต้องอย่างนี้ฮะเนี่ยนี่
นี่เลยอาทิตย์
ลุงลุงพงษ์ครับพี่พงษ์ครับต่อไปตรงนี้เป็นยอดนะฮะ
โอ้
ตัวนี้จะวิ่งพุ่งปูดเลย
ทิศนี่เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน แล้วก็ไอ้ตรงนี้ฮะของพง
ครับ
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต่อไปมันจะเชื่อมกันฮะไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็นเชื่อมอันเดียวนี้ขึ้นไปเลยฮะ ตรงนี้จะเป็นยอดไปเลย มันจะเชื่อมกันเป็นยอดไปเลยแล้วต่อจากนี้ไป จะโตไวมากเลย
ครับ
อย่างนี้โตไวครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มัน
อยู่ ผมกินงูไป
มันมันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันนั่นแหละเราน้ำให้เยอะ
ค่อยก็บ่ ใส่ค่อยใส่อย่างไรเนาะ
เราน้ำเยอะเนี่ยอย่างที่พี่พงษ์เราอยู่ตอนนี้ถูกต้องแล้วครับ
ฮะ
นี่ออก
บ้านนี้
เนี่ยที่พี่พงษ์รถตอนนี้ถูกต้องแล้ว
มันเป็นร่องนะค่อยก็เลยโจะออกขอยามันน้ำขัง
บ่ได้น้ำขังบ่ได้ตายเลย
เออ
เดี๋ยวนะนี่
เออค่อยก็พยายามค่อย
ต้องเฮือออกแบบนี้
นี่ดาวเนี่ยดูเห็นไหม
ระบายออกเออ
เห็นห้องค่อยเอ็ดเป็น
เนี่ยอย่างเงี้ยมันพอแต่ง
ครับ
โคกอ่ะแก้วที่เอ็ดเป็นโคกนะต้องไปเพาะบ่เฮือน้ำขัง
ปุ๊บแล้วมันเจอแล้ว มันเจอแล้วเจอตัวนี้มีปัญหาแล้ว
โอ้ไม่
ครับ
เวลาเฮาหดอ่ะ
ตัวเนี้ยใหญ่ขึ้นมาทับนี้
มันจังใหญ่
ทับกันตรงนี้มันจะ
แม่
อ๋อ
มันจะมันจะ
ต้องเอาออกไหมครับ
มันจะตายเองฮะเอาออก เบอร์เอาตัวนี้ออกตัวนี้ออกด้วย จบแล้วตัวนี้สวยเลยตัวนี้ไปที่สวยมาก
เออโอเค แค่นี้ก็อย่างนั้นเนาะอ๋อ
ครับไม่จะไปเสียดายมันจะไปเห็นว่ามันจะไปเห็นมันโป่งมันเห็นว่าโอ๊ยนี่มันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ฮะเดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา
เนี่ยมันใหญ่เอง เอาตัดต้นนี้แกยืมเข้ามาแล้วก็แกได้ไปคืนเขา
พี่พงต้องออกอีก พี่พงต้องออกอีกนะนะบอกให้เลย
นี่
ครับ
ต่อไปมันใหญ่พี่พงต้องออกอีกนะมันมันเยอะมันเดี๋ยวมันเยอะเอง
โอ้
เดี๋ยวมันแน่น เดี๋ยวมันแน่น เดี๋ยวผมทำให้เนี่ยคือทำให้มันเกิดใหม่แล้วนะมันให้มันให้ ให้เขามาเกิดใหม่ เอาเอาเอาใหม่เลยเราไม่มีการมาย้อนหลังแล้ว เอาสวยแบบใหม่
กิ่งล่างออกเลย ล่างสุดอะล่างสุดอะ
เนี่ยนี่ออกหมด อย่างเงี้ยออกมามันไปทั่วอย่างนี้ไม่ได้ ทุเรียนไปไม่ได้มันก็มันก็จะตายทั่วแบบนี้อันเนี้ยเนี่ยตายทั่วหมดเนี่ย
ตายเองเห็นนะเอาเขาพอ
ตายเองเนี่ย
โอ
แต่งมันก็ตายเอง
นี่เห็นไหม
้
อันนี้คือเขาซ้อยมัน
ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา
โอ้ฝันเห็นอาจารย์
อืม
<laughs> อาจารย์ทุเรียนมา
อืม
อาจารย์ประจำช่องเพจผมครับ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยไปดูเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปล่อยไปมันก็ตายแห้งตายเนี่ยดูเนี่ยมันฝ่าจะตายได้มันจะอีกนานเนี่ยต้องเอาเนี่ยออกครับ
โอ้ มัน
เนี่ย
แมงมันแมงแมงแมงอย่างตัวสี
มันแรงมารีกัด
แมง
เหลืองๆ
มา
มะลี
ขนาดมันมันมัน
รีมารี
แมง
เนี่ย
เข้า
มะลี
เห็นป่ะอย่างเงี้ยเนี่ยด่าดูดิครับ
แมงแมงครับผม
เนี่ย
มันมากินนะผม
ยอดเก่าเขาเนี่ยมันตายห่าหมดแล้วเนี่ยยอดเก่ามันอันนี้อันนี้ขึ้นมาใหม่ละ
แมงมะลี กิ่งใหม่
เราจะช่วยเขาก็ต้องตัดนี้ออกซะ
โอ้
ตายมันเองเขาเขาอันนั้นบ่ได้
อันนี้คือช่วยชีวิตเขาไว้เด้อ
อันนี้อันนี้ก็ไปบ่ได้นี่เอานี่ไว้อันนี้ออกซะนี่
เนี่ย
ไปบ่ได้นี่
เนี่ยอย่างนี้เอาออกซะเนี่ยนะไปไม่ได้แล้วมันไปดึงต้นไปดึงไอ้กิ่งที่เขาจะไปนี่งอกงอกงาม
โอ้ เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย
เนี่ยดูเลยมาดูเนี่ยอย่างเงี้ยมารีกันเนี่ย
เป็นเงาะเลย
เราก็ต้องมาดูอย่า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 รูดไฟสิ ทีนี้เราจะมาดูแล้วว่าอีไหนมันสวยสุดเนี่ยนี่เละนี่เละนี่เละอันนี้สวยหน่อย
โอ้ ตุบ
อย่าไปตกใจมันอย่าไปเสียดายมัน
โอ้
ทำให้ทำให้เขาไปนี่
อืม
ทีนี้ก็จะมีของดีละ ของร้ายหมดแล้ว มาเลยนี่ก่อน ทีนี้เรื่อยๆตรงนี้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงข้อนี้ เรื่อยแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยว พอแตกตาใหม่อ่ะ
เดี๋ยวผมเลื่อย
พี่พงษ์อย่าไปเด็ดทิ้งนะถ้าถ้าหักเด็ดแตกยอดแบบนี้มานะถ้าแถวบริเวณนี้นะ พี่พงษ์เอาไว้เลย
โอ้
ไว้ให้มันเป็นยอด
แต่มันจะออกมาสองยอดสามยอดก็แล้วแต่ พี่พงษ์เอาไว้ก่อนดูยาวอีไหนที่มันอวบอีไหนที่มันสวยอีไหนที่มันดีสุดเอาไว้อีนอกนั้นเด็ดทิ้งให้หมด
โอ้
อ่ะพี่พงษ์เรื่อยออก ในเรื่อยข้อนี้แค่นี้ครับ
ครับ
แมลงมาป้ายหัวหน่อยนะ
ครับ
แมลงเชื้อราน่ะผสมกัน
เชื้อราเชื้อราเชื้อรา
ครับครับมัน
ผสมกันแล้วป้ายต่อไปเขาสวยนะ
เนี่ย
นะ
ผมมีอยู่ในซองมันอยู่
เดี๋ยวเขาจะแตกตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะฮะแตกขึ้นมาใหม่แล้วก็เลี้ยงดูเขาว่าให้ดีมันมีสามยอดเอายอดเดียวพอ เนี่ยอย่างเงี้ยไปแล้วเนี่ยดาบ อย่างเงี้ยไปแล้วนะ อย่างเงี้ยเขาเริ่มสบายใจเขาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกับสุนัขนะครับหมัดมันเยอะเห็บมันเยอะ กินจนผอม ทีนี้เขาก็จะไปแล้วครับ
โอ้เราก็นักปลูกคือกัน
นักปลูก
ปลูกวัดคนเดียว
เอาเอาไว้ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนเอาไว้
ค่อยกัน
แต่งพอให้เขาไปได้ก่อน
เอ็ดเอ็นหัวไปซื่อๆนะปลูกเต็มเลยนี่
เนาะ นักปลูกคือกัน
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยดาบ
ทุเรียนค่อยตะกี้
ดูนะ
เออเดี๋ยวค่อยจะปลูกบ่มีระเบียบ
อืมออกซะ
ปลูกบ่มีหลักการ
หนึ่ง
ต้องให้มันห่างแบบหัน
เออ
ห่างแบบหัน
นี่อันนี้เตี้ย
แล้ว
มันมี
จัดแล้ว
ก็มาไว้
หลักการ
ก็ไว้ก่อนนะ
ต้นล่างพูน
นี่ก็แม่นทุเรียนนี่แต่ตายแล้วนี่ต่อไปกันทุเรียนนี่ต่อต่อไปจน
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปไม่ได้แล้วเห็นป่ะ
ต้นแล้วสามสิบต้น
ไปต้องไปโชว์ไว้ถังเขา
เออ
มันใกล้จัด ออก ออก
อืม
นี่อย่างนี้ ดูยอดเฮ้ยไหนสวย โอ้อันนี้ไม่สวยอันนี้พอพอดูได้อันนี้ไป
ไป
มันบ่ยากครับมันบ่ยากตัดสินใจให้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 ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยออกไปมันใกล้มันใกล้กว่าคืบนึง
นี่ นี่ก็นี่นี่ก็เนี่ยนะหลวงพัน
เนี่ย
ผมเบิ่ง
มันมันขัดไปขัดมาเงี้ยไปไม่ได้มันเนี่ย
โอ้
ต้องออกให้หมดเลยเนี่ยเอาสิ่งที่ต้องการไว้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันต้องตายเก่งหนึ่งแน่ๆมันติ้ดกันจัด
โอ้ โอ
เห็นป่ะ ทุเรียนเขาไม่โป่งเขาเดินไม่ได้ ทุเรียนไม่โป่งก็เดินไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยออกไปเลยทั้งคู่เลยเนี่ย
นี่ก็ออกนะ
เนี่ยออกหมดเลยเนี่ยมันจะได้ใยเนี่ยกิ่งวันนี้ได้เอาลูกได้
ไม่ออกนะ
นี่ก็ออกใช่ไหม เห็นยังทีนี้โป่งสวยไม่ได้แต่พอแตกมาใบเดียวนะพี่เอ้ย ทุเรียนพี่จะสวยมากจะมันเป็นพุ่มใหญ่ ทีนี้อ้าวทำไมทุเรียนกูทำไมโอ้โหพุ่มเบลอสวยจังเลยล่ะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องออกพวกเนี้ยเนี่ยใกล้เนี่ย แต่อันนี้จะตายแล้ว เนี่ยจะตายแล้วจิ๊บ เอาไว้ก่อนเอาเอาตายไม่ได้ที่จริงนะอันนี้อันนี้อยู่ดีกว่านี่
อืม ครับ
นี่
เนี่ยฮะช่วยเขาช่วยเขา อันนี้ช่วยเขาไม่ใช่ช่วยซ้ำนะช่วยเขาไป
นี่ตายแล้วมั้ง
อย่างนี้ไปเนี่ย
นี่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 ตายแล้วมั้งนี่
อย่างเงี้ยมันจะขังอยู่ไม่ได้
เพี้ยไฟ
แล้วเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ยังไม่ถึงขั้นนั้นแป๊บเดียว
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยไปไม่ได้เลยเนี่ยจบเลยเนี่ย เนี่ยจบแล้วเนี่ยอีกกิ่งเนี่ยเนี่ยถ้าขืนว่างี้นะพอพี่กันตายทุบเลยมา
อ๋อ
ถ้าไม่ช่วยไม่ช่วย ไม่ช่วยเขาออกซะงี้เขาก็ไปไม่ได้
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยพันกันสายเป็นรังนกเลยนะนี่ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะฮะ ว่าตรงนี้ยอดจะเอานี่ไว้ยอดเนี่ย
อ๋อ
จะเอาตรงนี้ไว้ยอดดีไหมแล้วตรงนี้มีปัญหาไหม อ่าเราคิดว่ายังมีปัญหาไว้ก่อนก็ได้แต่คิดมีปัญหานี่ตัดตรงแต่ตรงนี้เลยเอานี่ไว้เป็นยอด แต่คิดว่าอ่ะยังยังไว้ดูเล่นได้ก่อนก็เอาไว้ได้ เนี่ยอ่ะแต่อันเนี้ยแซงตรงนี้เราออกไปอันหนึ่ง เห็นไหมเอาให้พยายามให้เขาโปร่งที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินได้ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะแซงเป็นยอดอีกออกซะ
อ๋อปลูกปลูก
ทีนี้จะสวยครับพี่เอาละรู้แล้วไม่ต้องเลย เอานี่ออกไปเลยจิ๊บ อันนี้ออกไปเลย อืมนี่ยอดเลย ทีนี้สวยละผมเลย
อันนี้ออกให้หน่อย
ดูยอดสวยๆเอาไว้
อันนี้ออกให้หน่อย
ตัวนี้ก็นี่นี่นี่ตัวนี้ก็แมง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการให้
แมงแมง แมงอย่างมัน
แมงมะลี
ไอ้นี่เอาไว้ก่อนนะจิ๊บนะแมงวันกัดตรงนี้ก็ต้องเอาไว้ก่อน
แมงแมง
เออ
ไอ้ตัวนี้เอาไว้ก่อนด้วยตัวนี้เอาไว้ก่อนไปแยกมาได้
อ๋อ อ๋อ
อ่ะทีนี้ไอ้ตัวนี้มีมามีปัญหาเนี่ยเนี่ยเอาตรงนี้ไปแล้วเอาตรงนี้ออก เนี่ยเอาไว้ทำไมล่ะครับมันยากอะไร นี่อีกเนี่ย ไม่เอานะฮะไอ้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 พวกมารีกัดแบบนี้
ไม่เอา ถ้าแมงมะลีแทะแบบนั้นแล้วมันไปไม่ได้
อย่างเงี้ยไว้ไม่ได้นะเอาไว้ไปมันก็มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ
ต้อง ดึง
เนี่ย
เนี่ย ออกซะออกไปเลย
มันมันดึงอาหารมันดึงอาหารมันแย่งอาหาร
อืม
เนี่ย
อืม
ทีนี้มันจะสวยนะครับ
กิ่งล่างไว้ด้วยเนี่ยพ่อ
ทีนี้มันเขาก็จะสมบูรณ์มากเลย
คลิปนี่นี่นี่คลิปเลย
เวลาพี่พ่นยาเข้าไปเนี่ยไอ้เลื้อยข้างในนี่ก็ไม่เอานะเนี่ยเห็นไหมกิ่งเลื้อยข้างในเงี้ย มันมันมาได้ไงแบบนี้ไม่เอา
ข้างบนนี่อีก
ทีนี้มารีกันนี้เสียเลยเนี่ยไม่ได้เอาออกไป ไม่มีประโยชน์นะเอาออก นี่รออันนี้มาเดี๋ยวอันนี้มา ค่อยว่ากันใหม่เลย เอาละ ประมาณนี้ก่อน
อันนี้นี่คลิปไอ้เก็บไฟให้หน่อย
ตอนนี้ ทีนี้เวลาพ่นยาดูแลพอเขาแตกใบใหม่เขาเป็นพุ่มเบ้อเลยเลย
อ๋อ
นี่เขาเท่าเท่าแก้ไขเขาแล้ว เท่าแก้ไขเขาแล้วเนี่ยฮะ มา
ตายแล้วนี่
ไปแค่ไหน
นี่
เดี๋ยวตายหมดเลยเอาไปเอาไป เนี่ยฮะช่วยเขาไปช่วยเขาไป เดี๋ยวเวลาเขาแตกมาใหม่นี่เห็นไงพี่มีทรงพุ่มนะครับทุเรียนพี่ยังเป็นทรงพุ่มอยู่ พอเขาได้เขาได้ เขาได้ พ่นยาพ่นแมลงแมลงให้เขาบ้างอะไรบ้างพ่นฮอร์โมนเขาบ้าง
นี่เรา ไม่พูดเราเราบอก
อ๋อ
พอเขาเดินแตกขึ้นมาปุ๊บเขาจะเป็นพุ่มละด่าครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้จะไปพุ่มกลมบ้องเลย
มันจะมาแย่งสารอาหารเขา
ดินนี่ไม่ใช่ปัญหานะดินดี
ขี้หมู
ขี้หมูใส่ก็มันหมดไอ้นั่นแหละครับหมดเค็มแล้วนานแล้วจืดแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็จืดเดี๋ยวมันก็จืดบ่เป็นหยัง
จืดแล้วนี่จืดแล้วจืดแล้ว
อย่าไปอย่าไปคูดไปมันได้ห้างมันได้
อ๋ออ๋อ
ห้างมันอยู่บนบนนี่เลย
ห้ามอยู่ข้างบนนะครับ
ห้างอยู่ลอยๆอย่าเสีย
แล้วก็ไอ้ขุดทางน้ำทิ้งเนี่ยจะขุดนะฮะ ปิดซะเลยเนี่ย เปิดเปิดน้ำทิ้งไปทำไมครับเวลารดน้ำเอาไว้เลย
มันแอง มันแอง
อ๋อ
เพราะที่มันสูงอย่างนี้เดี๋ยวมันไหลลงล่างนู่นหมด
อ๋อ
น้ำตรงนี้ไม่มีการขังนะครับเพราะว่าตรงนี้มันสูงข้างล่างนู่นเป็นเป็นวานู่น
ครับ
พี่รดให้ตายมันก็ไม่ตายมันไม่ต้องกลัวรากเน่าเพราะว่ามันอยู่ข้างบน
ครับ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 
นู่นพื้นนาพื้นข้าวโพดที่ปลูกอยู่นั่นเป็นวาสูงเป็นวานู่น เพราะงั้นตรงนี้นะพี่รดให้ตายมันก็ไม่รากเน่า ไอ้รากเน่าก็เพราะว่าพี่ปลูกรากอย่างนั้น ที่เสมองั้นแล้วพี่รดน้ำเยอะๆแต่น้ำไปไหนไม่ได้มันขังรากนั่นคือรากเน่า แต่พี่อยู่สูงนี่พี่รดให้ตายมันก็ไม่เน่า พี่อุดรูนี่เลยนะฮะไม่ต้องให้น้ำไหลออกไปทิ้งเปล่า
เออใช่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  ครับ
มันไม่เกี่ยว นะ
อืม
อันนี้ต้องดูแลเขาให้เป็นแล้วไอ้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 พวกนี้มันก็เป็นร้านน้ำค้างบ้างอะไรบ้าง ธรรมชาติไปครับเดี๋ยวเวลาเขาเดินยอดมาใหม่เดินเดินใบมาใหม่ก็ไอ้พวกนี้ก็หลุดอยู่แล้ว
ที่หล่นแล้วเนาะ
พวกนี้มันก็ต้องไปตามเวลามันนะครับ
มีความเสี่ยง
เนี่ยเนี่ยผมแต่งให้เนี่ยจะไปทองพุ่มหมดแล้ว
อืม เนื้อหมด
ถ้าหักเขินหัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยกอดกันไปกอดกันมามันก็พานตาย
อืม
แต่ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้มันมีแต่กิ่งกิ่งค่อนข้างจะจริงๆเอาไว้ แต่ยังไม่จริงหมดนะฮะต่อไปมันใหญ่มาต้องตัดทิ้งอีกแต่งอีกแต่งไปเรื่อยๆ ต้องแต่งไปเรื่อยครับแต่งไปเรื่อย
โลกเลย ต้นอันไม้นี่
มันไม่ได้ซอยเจอได้จ้ะ
อ๋อ ใช่ตัวตัว เราออกเลย
มันบ่ซอยเจอเพราะไม้นี่ครับ
สแลมนี่ก็สแลมนี่ก็ไม่ต้องใส่หรอก ป่านนี้แล้วมันไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกครับอย่าไปใส่มัน
อ๋อ
มันอย่าให้มันออซ้อ
อย่าไปนั่นมันอย่าไป
ยาน
ยิ่ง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 
ยานถึงแดด
อันนี้อย่าไปโหดให้เปลืองน้ำ
ยิ่งพี่พี่พงษ์ยิ่งกลัวมันกลัวเท่าไหร่มันยิ่งตายเท่านั้นครับ
เนี่ยไปปลูกเม็ดขนาดค่อยจะคดเอาลองมันเม็ด
ไม่ใช่ถ้ายิ่งยิ่งแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็ยิ่งตาย
เอาเม็ดลองมา
อืม
ที่ที่มันอันนี้มาแล้ว
ยิ่งไปไม่ได้อย่าไป
ปล่อยปล่อยทิ้ง อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ปาล์ม ปาล์มนี่มัน
นับวันดาบความนับวันมันก็จะตายทูบ
โอ้ครับ
โอ้
มันค่อยๆด้วนตายตายไปเรื่อยเพราะว่า เพราะว่าไอ้กิ่งที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ตายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตายแล้วเนี่ยเนี่ยตายแล้วเนี่ยตายเองนะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่น่าอยู่ก็ยังอยู่อยู่เนี่ยเนี่ยออกซะออกซะ ทีนี้อันนี้ใกล้เนี่ยใกล้ต้นผักคืบเนี่ยมันห่างมันห่างแค่นี้เองไม่ได้
โอ้
ออกไปอันนี้ยังออกเลยครับเนี่ยไม่ถึงคืบเนี่ย
โอ้ โห
เนี่ย เราต้องทำให้เขาแบบโล่งโล่งโล่งหน่อยแล้วเขาก็จะไปได้ครับ ถ้าหากว่ากิ่งอะไรอะไรก็ไม่รู้เอาไว้หมดมันก็ไปไม่ได้แล้วครับ ออกออกเนี่ย เราดูอีกทีกิ่งไหนออกนี่ ออกเนี่ยเอานี้ไว้ ทีนี้ก็มาอย่างนี้เลยเนี่ยมาซอยอย่างนี้เนี่ย เนี่ยดูดูเลือกดูเนี่ยมันที่จัดอย่างนี้มันไปไม่ได้ ยังไงไปไม่ได้ครับออกไป เนี่ยให้พอเขาโล่งๆไปก่อน
เดี๋ยวมันแตกมาแล้วเต็มเก้า
หนาวกว่าเก่าครับอีก
ใบอะ ใบงามก็เก้า
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยกิ่งซ้อนกิ่งอย่างนี้
ใบใหญ่ก็เก้า
โอ้
อันนี้เกิดก่อนใช่ป่ะอันนี้เกิดก่อนนี่ เกิดก่อนแค่เนี้ยเกิดทีหลังก็ใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วมาอยู่ตรงข้ามเงี้ยจะแฝงลูกได้ไง แฝงลูกไม่ได้ฮะออกไปเลยเห็นไหม ทีนี้อย่างนี้พี่ยังถนอมอยู่ก็ไว้ไม่เป็นไร อาจจะลูกกองดินก็ได้เราก็ยังไม่รู้เลย อ้าวจริงนะ ไฟแบบนี้ไม่ต้องเอาไฟไปทำไม อย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไปปุ๊บแล้วอ้าว กิ่งนี้ตัดนี้ทิ้งเอาอันนี้ไว้ก่อนก็ได้ ทีนี้ทีนี้เขาจะเริ่มหายใจได้แล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ยหายใจไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นพันมาซ้อนมาอะไรเงี้ยแล้วตายตายทูบ ความสำคัญการแต่งในสำคัญอยู่เหมือนกันครับแต่งนี่คือให้ไปนะอย่างเงี้ยไปไม่ได้เลยเดี๋ยวตาย ตายแล้วเราเอาใครเนี่ยนี่ ใครนี่มา มา มันก็จะเริ่มหายใจได้เนี่ยปรับวางนี้เอาไว้ไม่ได้ นี่เอาไว้ไม่ได้
กิ่งล่างอีก
นี่ก็ไว้ไม่ได้นี่นี่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะดูว่าไหนสวย เหมือนกันเลย ยอดเหมือนกันเลย
แมงมะลีแทะหมดเลย
อืมตอนนี้ก็ออกก่อนอันนึง เอาช่วยไป โอเคเดี๋ยว
อืม เนี่ยนี่มันตายแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย
รู้รู้เดี๋ยว ลงเยอะอ่ะมันเยอะอ่ะใจป่ะเนี่ย ทำให้มันประมาณนี้ก็เอาละนี่ นี่ก็ไม่ใช้ ออกซะ
นี่ออกเลย
นี่
เนี่ยออกซะ มันดักน้ำเลี้ยง
นี่ก็ไม่ถึงคลื่นในดูนี่อันนี้สวยเอออ่ะ
มันดักน้ำเลี้ยง
โอเค
เนี่ย
นี่แล้วก็มือเจ้าเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมาดีแทะอย่างเงี้ยทั้งทั้งแถวเนี่ยเอาไว้อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ตลอดทีนี้ลองมาเลือกดูสิครับว่ายอดไหนมันสวย อ่ายอดไหนสวย หรือเบื้องเบื้องต้น นี่อันนี้สวยนี่อันนี้สวยเนี่ยเห็นป่ะฝาน
ฮัลโหล
อืมอืม
เอา
นี่ฮะแล้วอันนี้ก็
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกับ
สิ้นสุดกันที
อ่า
ตัวนี้มันตัวเน่าแล้วฮะนี่เอาตัวใหม่มาเนี่ย
ครับ
นี่ได้ตัวใหม่มา
เนี่ย
ครับ
หมอหมอ
นี่อันนี้อันนี้ไปงี้ก็ไม่ได้นะทำในออกครับ
ให้ฟัง เออนี่
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเอาไว้แบบนี้ มันก็ตายทูบ
ใส่มาใส่เนาะเดี๋ยวนี้ตาเอ้ย
เนี่ยมันก็ตายทูบหมดแหละ
ต้นสวยๆมาใส่เลยนี่เสียดายที่นี่
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่พงมาดูพงมาดู
สวยเนาะ
เอาไว้เงี้ยนะที่แทนกิ่งเนี่ยจะเอาลูกได้เนี่ยเอาไม่ได้หรอก ใช่ไหม ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเนี่ยจะดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยทำขึ้นมาเงี้ยทำมันมาเนี่ยหนึ่งมันใกล้คืบ มันใกล้คืบเนี่ยออกไปซะ ออกไปแล้วนี่ออกไปแล้ว ออกไป
ครับผม
อ่ะ
ว่า
เห็นยัง
เออเดี๋ยวพี่โทรกลับแป๊บนึง
พอเจ้าของเขาเห็นแล้วเดี๋ยวเขาจะนั่นเอา
อืม
เราก็ เราก็ให้มันพอเหมาะ นะ นี่พอแล้วแค่นี้พอ
อืม
เอาเบาๆไปก่อนเพราะว่ามันต้นมันโทรมมันยังบ่มีใบลาย
พอพอไปก่อน
ไว้ให้มันมีใบลายแล้วค่อยเอามาเลี้ยงต้น
เนี่ยขนน้ำทิ้งเดี๋ยวขนน้ำทิ้ง อย่างนี้เหรอจิ๊บเนี่ย ไปมาได้แล้วเนี่ย เห็นยัง
ผมว่ามันสิตายแล้วเดี๋ยวผมว่า
ไปมาได้นี่มันจะตายเพราะตรงนี้ขึ้นมายุ่มหยิมยุ่มหยิมเนี่ยนี่
มาแล้วมันบ่ตาย
นี่ แล้วมันจะตายเพราะไอ้นี่ขัด
อันเลยเขาแต่งออกแล้วถ้ามันแตกขึ้นมาใหม่ฮะบ่เอารูดทิ้งเลย
โอ้
อันนี้มันขัดอย่างเงี้ยต้องออก เหลือแค่นี้พอ เนี่ยเอาไว้มันก็ตายทูบ ทีนี้ไปดูอันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่
เออ
สุดยอด
โอ้ซอยมาเลย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เข้ามาแยงบนนี่ก็ไม่ใช่เอาออกแล้วมันไม่มันไม่แบออกไปเห็นป่ะ
แต่งแต่งให้มันโล่ง
อืม
แต่งให้โล่ง แต่งให้ง่าที่มันกำลัง
เอาแต่งเอาเอาแต่งเอาเอาให้ต้นเลี้ยงของจริงอะ ไอ้เนี่ยอย่ามาดูเนี่ยมาดูเงี้ยฮะมาดูเงี้ยนี่
มันตายเอง
เนี่ยมันไม่ใช่ของจริงมันตายเอง เนี่ยมันแทรกอยู่เงี้ยเห็นไหม
ครับ
จริงๆมันก็ใหญ่แล้วทีเนี้ยมันหนักเข้ามาถูกบีบมาไม่ให้ไม่หายใจไม่ให้ไปไหน
ครับ
มันก็ตายเองเนี่ยตายแน่ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไม่ไม่รอดหรอกเงี้ยใช่ป่ะ เราออกซะอย่างนี้อย่างนี้ฉีกก็ออกซะเนี่ยเราเริ่มแต่งให้ตั้งแต่นี่เลยเนี่ยเนี่ยออก ออกออกเนี่ย ทีนี้มันก็จะเหลือเฉพาะของมัน มันก็จะไปพอลำไปพอลำไปมันไม่ต้องไปเลี้ยงไอ้ถุงตัดทิ้งไง นู่นน่ะที่ผมตัดทิ้งมันทั้งหมดน่ะมันไม่ไปเลี้ยงอ่ะ มันมาเลี้ยงเฉพาะของพี่จริงๆนี่เลย เนี่ยมาเลี้ยงตัวที่ผมเอาไว้ให้เนี่ยแหละ ทีนี้ต่อไปพี่ก็เอ้ยงามวันงามคืน แต่ว่า พี่ต้องดูด้วยนะในการแต่งอะผมไม่ได้มาแต่งบ่อยนะครับ
ครับ
พี่ต้องดูด้วยนะว่าเออแต่งยังไงพี่ก็ต้องเลือกเอา เลือกดูที่ผมเลือกดูนี่แหละ เนี่ยแค่นี้พอ เลือกดูเอาเลือกดูเอาที่ไหนเหมาะสมที่ไหนว่าได้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่า
กินน้ำก่อน พอแล้ว
อืม
ไหนแล้วต้นไหนอยู่ไหนกัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแค่นี้